ผิวจะดูอิ่มน้ำสดใสแล้วก็รู้สึกเด้งตึงนะคะทุกคนไม่มันเยอะไม่เหนียวเนอะหนะใช้น้องตัวนี้ก่อนแต่งหน้าแล้วใช้เป็นประจำมานะคะ ก็คือได้ผิวที่มีความสุขภาพดี ได้ผิวที่มีความอิ่มน้ำทำให้เราแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเครื่องสำอางเนี่ยจะเกาะติดกับสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นของออกใหม่นะคะ ทุกคนแล้วได้ลองใช้แล้วชอบมากคิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับหลายๆคนนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ออกใหม่จากแบรนด์ Clearnose นะคะ แล้วคือ Clearnose เนี่ยเขาไม่เคยออกมอยเจอไรเซอร์มาก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวแรกคืออยากลองมากๆนะคะ ด้วยความที่เป็นแฟน Clearnose อยู่แล้วนะ ซึ่งตัวนี้นะคะน้องจะเป็น Moist Skin Barrier Moisturizer Gel นะคะ หน้าตาแพ็กเกจน้องจะเป็นแบบนี้เลยสำหรับความเข้มของตัวนี้นะคะ ทุกคนก็คืออัดแน่นมาก น้องตัวนี้นะคะจะช่วยเสริมบำรุงเกราะป้องกันผิวนะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวที่แห้งขาดน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็ผิวจะดูอิ่มน้ำสดใสแล้วก็รู้สึกเด้งตึงนะคะ ทุกคนไม่มันเยอะไม่เหนียวเนอะหนะด้วย แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นยาวนาน เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะล็อกความชุ่มชื้นถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้สึกอ่อนโยนไม่มีอาการระคายเคืองนะคะ ดูแลกระชับรูขุมขนของเราด้วยนะคะ ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยังช่วยลดเลือนความหมองคล้ำต่างๆด้วย ซึ่งดีมากอัดแน่นมาในซองเดียวเลยนะคะ ทุกคนเราจะเป็นคนผิวผสมบวกผิวแห้งนะคะ คือจะมีความแห้งที่จมูกนะคะ ทุกคน เออ ความแห้งอ่ะที่มันรบกวนใจของเราเลยเนี่ย หนึ่งก็คือมันจะเป็นขุยนะคะ แบบเป็นลอกๆ คือถ้าเราไปจับไปลอกเงี้ยอาจจะมีอาการแสบหรือว่ามันอาจจะลอกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมันจะมีปัญหาเวลาที่เราแต่งหน้าทุกคน มันจะเป็นแบบรอยแตกเป็นรอยลอกหรือว่าเป็นขุยบ้างแล้วในระหว่างวันเนี่ย คือถ้าแบบมันลอกเพิ่มขึ้นหรือเราไปจับไปดึงอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นเป็นอาการแหว่งๆที่จมูกนะคะ แล้วคือตอนที่เห็น Clearnose ออกตอนแรกนะคะ ทุกคนก็คืออยากลองมาก เพราะว่าตอนนั้นนะคือประจวบเหมาะกับการที่จมูกลอกพอดีนะคะ ก็เลยได้หยิบน้องตัวนี้มาลองใช้เลย ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็ผิวที่เป็นสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะน้องตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้มข้นซึมไวแล้วก็สบายผิวมากๆเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเจลสีขาวแบบนี้นะคะ ทุกคนเนื้อจะมีความบางเบาและชุ่มชื้นมากๆเลย สามารถเกลี่ยได้ง่ายเลยนะคะ น้องไม่ทำให้เหนียวเนอะหนะแล้วก็ซึมเข้าผิวได้ดีด้วยนะคะ พอเกลี่ยไปเนี่ยก็คือจะมีความชุ่มชื้นแบบนี้เลย แล้วเราก็จะรู้สึกแบบสบายผิวขึ้นมาเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็คือสามารถทาน้องตัวนี้นะคะ ลงบนผิวหน้าได้เลย แล้วก็ลำคอนะคะ ทาทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ หรือว่าใช้ตามที่ต้องการได้เลย พอหลังจากเราทาเสร็จนะคะ ก็คือจะสัมผัสได้เลยถึงความชุ่มชื้นของเขานะคะ คือหน้าจะแบบ อิ่มน้ำมากๆ คือตอนแรกเนี่ยก็คือมีอาการลอกที่จมูกนะคะ แต่งหน้าก็คือเห็นได้ชัดเลยว่ามีอาการลอก ก็เลยลองน้องตัวนี้มาใช้นะคะ คือเราใช้ไปประมาณเข้าวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ย รอยที่ลอกก็มีอาการแบบจางลงนะคะ ทุกคนเริ่มดีขึ้น ผิวเริ่มมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ พอสักแบบอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยก็คือหายไปเลยทุกคนกลับมาเป็นผิวปกติที่มีความชุ่มชื้น มีความอิ่มน้ำนะคะ ข้อดีของการที่เรามีผิวชุ่มชื้นเนี่ยมันดียังไง มีผิวที่สุขภาพดีทุกคนดูผิวเรานะคะ อันนี้เราไม่ได้ลงแบบไฮไลท์ที่แก้มเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ซึ่งเราอ่ะใช้น้องตัวนี้ก่อนแต่งหน้าแล้วใช้เป็นประจำมานะคะ ก็คือได้ผิวที่มีความสุขภาพดี ได้ผิวที่มีความอิ่มน้ำ ทำให้เราแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเครื่องสำอางเนี่ยจะเกาะติดกับผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วมันจะได้งานผิวที่สุขภาพดีด้วย ผิวติดทนด้วยนะคะ ใครที่มีรอยสิวนะคะ หรือว่าเอ่อผิวหน้าที่กำลังลอกอยู่เหมือนเราอะเราจะบอกว่าน้องตัวนี้นะคะ ไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองทาในบริเวณที่ลอกหรือว่าบริเวณที่อาจจะมีสิวแห้งอย่างเงี้ย เหมือนปลอบประโลมผิวทุกคน ทำให้ผิวของเราอะมันรู้สึกสบายขึ้น มันรู้สึกเย็นสดชื่นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือดีมากๆเลย แนะนำให้ลองใช้ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าใครอยากได้ความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดนะคะ คือใครอาจจะแบบรีบใช้ผิวอยากได้ผิวชุ่มชื้นเร็วๆนะคะ ก็คือให้ใช้ควบคู่กับตัวนี้เลยทุกคน อันนี้เราลืมหยิบมานะคะ ก็คือจะเป็น Clearnose สูตรสีเขียวนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยปลอบประโลมผิวเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครจะใช้ควบคู่กับตัวบูทผิวสีน้ำเงินของเขาก็ได้นะคะ เราจะบอกว่าอันนี้เราใช้ตัวสีเขียวอะควบคู่กับตัวนี้ก่อนนอนนะคะ คือตื่นเช้ามามันจะได้ความชุ่มชื้นมากๆแล้วผิวอะคือมันพร้อมกับการแต่งหน้าทุกคน แล้วแต่งหน้ามายิ่งติดทนยิ่งแบบดูผิวสุขภาพดีนะคะ แล้วก็สำหรับตอนเช้าอะเราจะใช้น้องตัวเนี้ยคู่กับกันแดด Clearnose นะคะ ที่ใช้มาแบบยาวนานมาก เพราะว่าชอบมากนะคะ คือใช้คู่กันอะยิ่งทำให้ผิวดูสุขภาพดี อย่างวันนี้ก็ใช้คู่กันนะคะ เพราะว่าตัวกันแดดของเขาอะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยทุกคน แล้วทำให้ผิวแบบดูสุขภาพดีดูฉ่ำไปในตัวนะคะ เห็นปะ พอมาใช้คู่กันอะก็คือดีมาก ถ้าใครที่แบบอยากได้ผิวที่ดูสุขภาพดีนะคะ สามารถใช้ได้ผู้ชายก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกับการรีวิว มอยเจอไรเซอร์ตัวแรกจากแบรนด์ Clearnose นะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยประกอบการตัดสินใจแล้วเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ